ค่ะสวัสดี FC อีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าแมวก็มาเก็บใบฉำฉาแล้วนะคะ FC ค่ะเมื่อวานนี้ป้าแมวก็ได้จัดส่งให้ FC ได้ครบทุกท่านแล้วนะคะ ส่งไปเมื่อวานนี้เนาะถ้าท่านใดสงสัยว่าป้าแมวยังไม่ส่งบอนสีหรือใบฉำฉาไปให้ FC ก็ โทรมาหาป้าแมวนะคะท่านว่าป้าแมวว่างหรือไงถึงมาเก็บแต่ใบฉำฉาไม่ได้ว่างนะคะ FC เพราะว่า บ้านป้าแมวอ่ะฟังกรมอุตุเขาเตือนมาแล้วว่าวันที่29ถึงวันที่3หรืออะไรเนี่ยฝนมันจะตกหนักนะคะป้าแมวก็เลยกลัวถ้าน้ำมันไหลมาจากข้างบนนู่นอ่ะมันจะเป็น แบบเก็บไม่ได้เลยนะคะเก็บไม่ได้เลยเก็บมันเหมือนจะเป็นขี้ดินไปหมดเลยอันที่จริงมันไม่ใช่เป็นขี้ดินนะคะมันเป็นแบบใบฉำฉาค่ะ FC เนี่ยดูนะนี่นะคะมันเป็นใบฉำฉาที่ทับชั้นกันอย่างเงี้ยค่ะป้าแมวก็เลยมาโกยแล้วก็วันนี้ก็จะมาขูดหน้าขูด มูลไส้เดือน ไปผสม เข้าไปกับใบฉำฉาให้นะคะเพราะว่ามูลไส้เดือนเนี่ย เขาจะมีช่วงหน้าร้อนเนี่ยมูลไส้เดือนจะเยอะมากนะคะ ถ้าหน้าฝนแล้วมูลไส้เดือนจะน้อยเพราะว่าเนี่ยค่ะป้าแมวก็มาลื้อใบฉำฉานะคะ FC เนี่ยเป็นมูลไส้เดือนมูลใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยนะ เป็นมูลไส้เดือนทั้งนั้นเลยค่ะนี่ป้าแมวก็จะขูดมูลไส้เดือนเนี่ยให้รวมไปกับฉำฉานะคะเสร็จแล้วใบป้าแมวก็เอาไปตากแดดอีกหน่อยนึงเพราะว่าเนี่ยใบฉำฉาค่ะ FC อย่างเนี้ยคือมันแห้งแล้วนะเนี่ยนะเห็นดำๆเนี่ยคือหมักเขาหมักโดยธรรมชาตินะคะเนี่ยเนาะหมักโดยธรรมชาติป้าแมวก็ไปตากอีกครั้งนึงเพื่อมันจะได้ไม่ชื้นไปถึง FC นะคะ นี่นะป้าแมวก็ต้องมาลื้อใบไม้นะคะกวาด เอากิ่งใหญ่ๆออกให้หมดก่อนแล้วก็ มาค่อยๆกวาดนะคะเพราะว่าใบทับฉาเขาเนี่ยอันนี้ทับชั้นนะคะ FC เนี่ย ทับชั้นเป็นแบบ FC ดูสิคะเนี่ย คือธรรมชาติหมักให้เราค่ะเพราะในเนี้ย ตรงที่ป้าแมวยืนอยู่เนี่ยน้ำเขาจะท่วมหมดเลยนะคะนี่คือเป็นคลองใหญ่นะคะเนี่ยป้าแมวลงข้างล่างน่ะ มิดท่วมหัวป้าแมวนะคะป้าแมวสูง165 เซนนะ65นะคะ FC นะ FC คิดดูจากข้างล่างอ่ะมันมิดหัวป้าแมวตอนนี้ป้าแมวยืนอยู่ข้างบนซึ่งมาเก็บตรงเนี้ย ตอนนี้น้ำมันจะไหลมาจากข้างบนนะคะไหลมาจากข้างบนเนาะ กุ้งหอยปูปลามันก็มาจากทุกสารทิศเลยค่ะคือมันเป็นปุ๋ยที่ดีสำหรับเราที่เลี้ยงบอนแล้วก็ FC ท่านที่ใดไปปลูกต้นไม้ หรือไปปลูกพริกปลูกผักอะไรพวกนี้จะงามงามมากเลยค่ะ FC งามมากๆเลยนะคะป้าแมว แนะนำให้เอาเนี่ยนะคะเป็นมูลไส้เดือนค่ะ FC นี่นะคะนี่นะนี่ มูลไส้เดือนค่ะเดี๋ยวป้าแมวก็จะขูดไปนะคะต้องมารื้อเก็บเขาก่อนมารื้อพวกใบไม้เพราะไส้เดือนเขาจะอยู่ใต้นี้นะคะนี่เป็นใบช้ำฉาหมดเลยนะคะ FC เนี่ยใบช้ำฉาเนี่ยเห็นไหมคะเลิกมาอย่างเงี้ยเป็นเห็นไหมคะนี่เป็นใบช้ำฉาทั้งหมดนะคะเนี่ยเขาจะทับชั้นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยค่ะป้าแมวก็ต้อง มาเก็บไม้ใหญ่ๆเนี่ยออกก่อนแล้วนี่ก็เป็นใบทองนะคะไม่ใช่ใบสักนะคะเป็นต้นทองที่เราเคยเอาไปทำมะม่วงกวนมะม่วงแผ่นกันนะคะไปตากมะม่วงกวนมะม่วงแผ่นกันนะเดี๋ยวนี้เขาก็ ทันสมัยแล้วได้มีการอบนะไม่ใช้แต่ว่ายังทางบ้านป้าแมวยังใช้ใบทองอยู่นะคะใบทองเนาะแต่ภาษาอีสานเขาจะเรียกเหมือนทางบ้านป้าแมวหรือเปล่าหรือทางภาคใต้จะเรียกเหมือนบ้านป้าแมวหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนาะแต่บ้านป้าแมวจะเรียกว่าใบทองค่ะอันนี้นะต้นทองแล้วเขาจะเอาใบของเขาเนี่ยเอาไปตากมะม่วงกวนมะม่วงแผ่นเพราะ เวลาตากเสร็จแล้วมันจะลอกไม่ติดนะคะนี่คือใบทองนะคะซีเนี่ย กุ้งหอยปูปลามก็ตายทับสะสมกันมาอย่างนี้แหละค่ะนี่ มันก็ทำให้เป็นสารอาหาร บอนยิ่งได้สารอาหารยิ่งมากเขายิ่งโตแล้วก็สวยนะคะ FC เนี่ยป้าแมวยิ่งคุยยิ่งอันนี้ค่ะยิ่งมีแต่ใบมันทับชั้นค่ะเนี่ยเลิกขึ้นนะคะเนี่ยมีแต่ใบแล้วรากหญ้าเขาก็เกาะไว้นะคะเกาะใบมันไหลมาจากข้างบนนะคะ ป้าแมวก็มาทำรีวิวให้ FC ดูนะคะว่าการมาเก็บใบฉำฉาไม่ใช่ว่าเดี๋ยวมาเก็บคือมันไม่ได้มีตลอดไปค่ะอันนี้ที่ป้าแมวมาเก็บสมัยก่อนอ่ะบอนดังๆอ่ะตรงเนี้ย เนี่ยค่ะไม่มีใครมาเก็บเลยมีแต่ต้นฉำฉา นี่นะคะ ต้นฉำฉาทั้งหมดเลยทุกวันนี้ก็ยังไม่มีคนมาเก็บเพราะมันเป็นคลองสาธารณะค่ะเพราะว่า บางท่านเขาบอกว่ามัน เขาคิดว่าบอนมัน อะไรก็ได้ใส่เกี่ยวกับบอนแต่ป้าแมวมาเจอตรงเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับป้าแมวเลยอะที่ป้าแมวได้มาคือเราไม่ต้องไปหมักเลย FC ก็ไม่ต้องไปหมักไปทำอะไรแล้วนะคะไปถึงก็เอาไปปลูกได้เลยหรือจะไปเคล้ากับดินเก่าของ FC ก็ได้นะคะของป้าแมวเนี่ยนะ คือรับรองเลยว่างามค่ะงามมันงามไม่ต้องกลัวเลยยิ่งบอนด่างได้ตัวนี้เข้าไปนะยิ่งด่างยิ่งสวยเพราะว่าเขามีแร่ธาตุทางอาหารค่ะแล้วก็มีมูลไส้เดือนทุกอย่างคือครบจบอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ FC ครบจบตรงนี้เลยนะคะเนี่ยนะเพราะธรรมชาติมันหมักหมมมาให้เราเนี่ย นี่นะคะป้าแมวผาดูนะคะ FC เห็นไหม ป้าแมวไม่ได้หมักไม่ได้อะไรเลยนะนี่นะคะธรรมชาติเขาหมักมาให้เราแล้ว เนี่ยแล้วเปลือกฝักอย่างนี้นะที่ป้าแมวติดไปให้ FC อย่าทิ้งนะ นี่นะคะก็ขยำขยำไปนะคะเพราะว่านี้ อย่างเงี้ยดีมากค่ะเนี่ยนะฝักใบฉำฉานะคะเนี่ยนะป้าแมวไม่ได้ทิ้งนะคะบางทีป้าแมวก็ติดไปให้ FC นะคะเนี่ยค่ะ ฝักใบฉำฉาค่ะป้าแมวก็ นี่นะคะเห็นไหมคะ FC นี่เขาจะ ข้างบนน่ะเขาจะไหลลงมากองแบบนี้เลยค่ะเนี่ยนะคะนี่นะคะป้าแมวค่อยๆเลือกให้ดูนะเนี่ยนะมันเป็นใบฉำฉาทับชั้นอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยนี่ก็เป็นมูลไส้เดือนค่ะเห็นไหมป้าแมวก็จะ ค่อยๆกวาดมูลไส้เดือนไปกับเขาด้วยนะคะนี่ นะคะ FC จะปัดกวาดไปอย่างนี้ค่ะแต่จะต้องเลือกใบทองออกก่อนแล้วกิ่งไม้ใหญ่ๆออกก่อนแล้วก็ไปเลือกที่บ้านออกอีกทีนึง แล้วก็จัดส่งให้ FC เอาไปตากแดดแล้วไปเลือกที่บ้านออกอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะวันนี้ป้าแมวก็มาพา FC มาดู การเก็บใบฉำฉาแล้วดูการ มาเก็บมูลไส้เดือนนะคะมูลไส้เดือนมันจะมีตอนนี้นะคะ หน้าร้อนอ่ะมันจะออกมาถ่ายเยอะมูลไส้เดือนนะคะ แล้วตอนนี้ บางท่านเขาไม่เข้าใจแล้วบางท่านก็เอาไปร่อนขายได้นะคะเนี่ยนะแต่ป้าแมวไม่เอาไปขายนะคะ คือกวาดใส่ไปกับอันนี้เลย ใบฉำฉาเลยแล้วไปถึงบ้านป้าแมวก็ตากเสร็จป้าแมวก็ โรยด้วยปูนขาวฆ่าเชื้อรานะคะ แล้วก็ฆ่าเพลี้ยแมลงไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ FC นะป้าแมวจัดการเรียบร้อยแล้วไปถึง FC คือปลูกได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีอันตรายอะไรกับมือกับเท้าเรานะคะ ไม่มีอันตรายนะคะ เป็นธรรมชาติค่ะ ปูนขาวก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ คือเป็นปูนที่ ทำให้การเชื้อราเฉยๆบำรุงต้นไม้ได้นะคะไม่ต้นไม้ไม่ตายนะคะ ปูนขาวนะค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดี FC ทุกท่านนะคะป้าแมวก็รีบเก็บเพราะว่า ฝนมันเริ่มมาวันนี้แล้วทางบ้านป้าแมวนะไม่รู้ว่ามันตกมาถึงบ้านป้าแมวหรือเปล่านะคะ เห็นเขาก็ว่าอะไรโรฮิงญาก็จะมาก็จะแล้งนะคะป้าแมวก็ คือต้องเตรียมค่ะ FC ถ้าน้ำมันท่วมมาแล้วเนี่ย ไม่สามารถมาเก็บได้เลย เพราะว่าเขาจะท่วมถึงนู่นเลยถึงโคนต้นไม้ใบฉำฉาต้นนู้นเลยนะคะเขา จะท่วมเต็มนี้เลยค่ะ จะท่วมเต็มหมดนี่เลยนะคะเนี่ยตอนนี้ป้าแมวยืนอยู่ข้างล่างเนี่ยคือจะท่วมหมดเลย แล้วเราไม่สามารถจะได้ ใบฉำฉาแบบนี้อีกแล้วนี่ต้องรอไปเป็นปีหน้า ถ้าน้ำไม่แห้งก็คือไม่ได้เลยตรงนี้นะคะ FC ถ้าน้ำไม่แห้ง คือไม่ได้ ถ้า น้ำที่อื่นมันไหลมาเต็มถ้า ตรงนี้ไม่ยุบลงไปเหลือขนาดนี้นะ ตรงนี้ก็ยังเอาไม่ได้เนี่ย FC ป้าแมวพาลงมาดูข้างล่างเลยนะนี่คือข้างล่างเลยอ่ะนี่ข้างล่างเลยที่ป้าแมวเดินเหยียบยุบยับยุบยับเนี่ยเป็นใบฉำฉาหมดเลยนะคะเนี่ยนี่นะคะเป็นใบฉำฉาหมดเลยค่ะใบฉำฉาเขาทับชั้นอะไรเงี้ยคือป่นแล้วแต่ก็ใช้ดีนะป้าแมวก็เลือกเนี่ย นี่เห็นไหมคะมันจะเป็นทับชั้นอย่างนี้เลยค่ะเป็นใบฉำฉาทั้งหมดนะคะเนี่ย ข้างล่าง FC เห็นไหมคะใบฉำฉาทั้งนั้นค่ะ แต่ถ้าจะเอาตรงนี้คือต้องรอให้น้ำมันแห้งไปเรื่อยๆก่อนเพราะในคลองน่ะมันมีแต่ใบฉำฉาทั้งนั้นเลย นะคะเนี่ยต้องรอให้เขาแห้งไปเรื่อยๆ ถ้าโรฮิงญามาอย่างเขาบอกว่ามันก็จะแห้งโดยธรรมชาติของเขาเองนะคะเนี่ยนะ ค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดี FC ทุกท่านนะคะเพราะป้าแมวก็ต้องรีบเก็บใบฉำฉา แล้วก็ไปแบ่งปันให้ FC นะคะป้าแมวขายกิโลละ20 บาทค่ะ5 กิโลค่าส่ง30 บาทจ้ะ ถ้าปลายทางขอให้ FC ซื้อป้าแมว10 กิโลขึ้นไปนะคะ10 โลก็ได้จ้ะหรือมากกว่า10 โลก็ได้ค่ะ10 โล ค่าส่งก็อยู่ที่60 บาทจ้ะ ก็รวมทั้งหมดคือ260 บาทนะคะมีทั้งโอนและปลายทางปลายทางป้าแมวขอเป็น10 โลจ้ะ ค่ะเช้านี้ป้าแมวก็ขอสวัสดี FC ทุกท่านนะคะแล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแมวขอกราบกลางหัวใจทุกท่านเลยนะคะขอกราบขอบคุณมากๆจ้ะ ค่ะ ขอขอบคุณแม่ๆด้วยนะคะป้าแมวไม่รู้จะพูดไงจากใจจริงค่ะถึงแม้ว่าการเก็บใบฉำฉามันจะเหนื่อยแต่ว่ามันได้ประโยชน์กับ บอนที่เราเอาไปอะค่ะมันพอบอนเขาโตสวยงามมาแล้วป้าแมวชื่นใจค่ะ FC เพราะว่าเขาได้ปุ๋ยที่ดีเนาะ ค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีนะคะสวัสดีจ้ะ